อ่ะมานะคะ ต่อมาเรามาดูในเดือนกันยายนเนาะ กันยายนนะคะ จะมีการเทรดอยู่ทั้งหมด 29 ครั้งนะคะ ถูก 20 นะคะ ผิด 9 นะคะ ถูก 20 ผิด 9 นะคะ win rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ 69-70 นะคะ เฉลี่ยประมาณนั้นเนาะ ROE นะคะ ก็คือการคืนทุนเท่ากับ 1.5 เท่า หมายถึงอะไรนะคะ เราใช้ทุน 1,000 นะคะ ทีนี้ profit นะคะกำไรขาดทุนเท่ากับ 1,500 เนาะ ก็คือ RR 1.5 เท่านะคะ อ่ะนะคะ อันนี้คือ Sniper Trading ใน time frame 15 นาทีนะคะ ระหว่าง 5 กับ 15 แนะนำให้ใช้ 15 เนาะเพราะ15 มันใหญ่กว่านะคะ อ่ะมันก็มีถูกมีผิดนะคะ ส่วนเรื่องของการออก lot size นะคะ ทุนต่างๆเนี่ยไปเรียนในเรื่องของการบริหารเงินทุนจะแยกเป็นไฟล์ให้อีก เอาวิดีโอให้อีกหนึ่งไฟล์เนาะ เราแยกกันนะคะ เดี๋ยวถ้าเรียนปนกันจะสับสนนะคะ ทำไมต้องออกหลอตเท่านี้ทำไมต้องใช้เงินเท่านี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ไปเรียนในอีกวิดีโอหนึ่งเนาะ อ่ะมาดูต่อนะคะ อ่ะนะคะ มาดูต่อวิธีการเข้าออเดอร์นะคะ ใน time frame 15 นาทีสำหรับ Sniper Trading เนาะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ในเดือนกันยายนนะ เหมือนเดิม 3 เขียว 3 แดงนะคะ กรณี sell ก็ 3 แดงนะคะอ่ะ1นะคะ มีแท่งเทียนนะคะ สัมผัสเส้นสีแดง นะคะ เส้นตรงนี้ต้องเป็นสีแดงนะคะ ทีนี้แท่งเทียนก็ต้องแดง ถูกไหมคะ ข้างล่างก็ต้องแดง เพราะว่าเราจะออกออเดอร์ sell นะคะ RR 1ต่อ2นะคะ เรา SL ที่ตรงนี้นะคะ เราตั้ง SL ที่ตรงนี้นะคะ แล้วเรา TP ที่ตรงนี้ 2 เท่านะคะ ตรงนี้เป็น 2 นะคะ ถ้าใครนะคะที่รับความเสี่ยงไม่ได้ก็ปรับ lot size ให้ต่ำลงได้นะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ อันนี้ไม่มีจังหวะเทรดนะ ถึงแม้มันจะสวยงามนะคะ แต่มันไม่มีจังหวะให้เทรดเราก็ไม่เทรดนะคะ เราต้องมีวินัยนะคะ มีความอดทนและอดกลั้นนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะอ่ะวันนี้นะคะ ก็เหมือนกัน เวลาเราจะ buy เราก็ต้องทำไมคะสามเขียวนะคะหนึ่งนะคะ มีการแท่งเทียนสีเขียวสัมผัสกับอะไรเส้นสีเขียวนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นสีเขียว แล้วก็ออกออเดอร์ buy นะคะ มันก็จะมา TP ในวันถัดไปเห็นไหมคะ นะคะ ก็ตามนั้นเนาะ แล้วก็อันนี้คือผิดนะคะ มันมีถูกมีผิดอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มันมีผิดเห็นไหม เวลามันผิด2ครั้งติดต่อกันเนี่ยให้คุณหยุดเทรดทันทีนะ เมื่อใดก็ตามที่เราผิดติดต่อกัน2ครั้งให้เราหยุดเทรดทันทีนะคะอ่ะมาดูต่อนะ มาดูต่อในวันถัดไปนะคะก็คือวันที่9นะคะ3เขียว3แดงเหมือนเดิมนะคะนี่เห็นไหม เข้าใจง่ายๆนะไม่ยากนะคะระบบเทรดนี่มันไม่ยากเราต้องรักษาวินัยนะคะ เนี่ยนะคะมีแท่งเทียนสัมผัสกับเส้นสีเขียวนะคะเห็นไหมมีการปิดตัวบนเส้นสีเขียวนะแท่งเทียน เวลา ออกออเดอร์ buy แท่งเทียนสีเขียวต้องยืนอยู่บนเส้นสีเขียวนะคะแล้วก็ด้านล่างเป็นสีเขียวนะคะ3เขียว3แดงนะคะ กรณีนี้เหมือนกันนะคะเห็นไหมแท่งเทียนสัมผัสปุ๊บคุณดูด้านล่างมันเป็นสีแดงออกได้ไหมยังรอนะคะไม่เกิน3แท่ง1แท่ง2แท่ง3แท่งไม่เกิน3แท่ง ออกออเดอร์ buy ที่ตรงนี้ นะคะสัมผัสที่ตรงนี้นับไป1 2 3ไม่เกิน3ออกออเดอร์ได้ถ้าเกิน3ไปแล้วมันไกลเส้นสีเขียวเท่าไหร่ไม่ควรเทรดนะคะ อ่ะนะคะมันจะไป TP ในวันถัดไปเนาะ อ่ะต่อมานะคะจังหวะเข้าเทรดมีอีกแล้วนะคะเนี่ยก็คือ3เขียว3แดงเหมือนเดิมนะคะ1ต่อ2เนาะ อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะสัมผัสตรงนี้ ออกออเดอร์ buy ได้ไหมไม่นะคะเพราะว่าอะไรด้านล่างเป็นสีแดงก็ต้องนับไป1 2 3นะคะ ไม่เกิน3นะคะ คือแท่งเทียนเขียวเส้นสีเขียวด้านล่างก็เขียว3เขียวออกออเดอร์ได้เลยนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะมาดูต่อคือตรงนี้นะคะ3เขียว3แดงนะคะเนี่ยแท่งเทียนมีการสัมผัสเส้นสีเขียวเห็นไหมแล้วปิดบนนะคะปิดบนเส้นเขียวเนี่ยเส้นเขียวคือเส้นแนวรับนะคะ ที่เราใช้ค่าเฉลี่ยนะคะเป็นแนวรับเนาะ นะคะแล้วก็แท่งเทียนนะคะปิดบนเส้นเขียวข้างล่างสีเขียว ออกออเดอร์ได้วันหนึ่งเทรดไม่เกิน2ครั้ง นะคะถ้าสมมุติว่าคุณถูกนะคะถ้าสมมติว่าออเดอร์นี้ผิดมันจะผิดในกำไรไม่เป็นไรนะคะ เข้าใจเนาะถ้ามันผิดติดต่อกัน2ครั้งในลักษณะแบบนี้มันจะมีจังหวะให้เทรดอีกห้ามเทรดนะคะเราจะเทรดแค่วันละ2ครั้งถ้าผิดนะ ถ้าถูก พอใจ1 2หยุดถ้าไม่พอใจเทรดต่อได้ถ้าไม้นี้ผิดมันจะผิดในกำไรมันจะไม่กินทุน อ่ะมาดูต่อนะคะ อันนี้คือผิดเนาะผิดก็คือผิดนะคะไม่เป็นไรนะคะอันนี้ผิดติดต่อกัน2ครั้งก็คือหยุดห้ามเทรดต่อนะคะไปอีกวันหนึ่งเลยนะคะเส้นสีขาวคือเส้นแบ่งวันนะคะ อ่ะมาอีกวันหนึ่งก็มีจังหวะให้เทรดนะเห็นไหม3เขียว3แดงเห็นไหมอันนี้ถ้ามันชัดเจนแบบนี้สวยสวยงามมากนะคะเวลามันขึ้นไปแบบนี้คุณจะเสียดายนะทีนี้เวลาเทรดเนี่ยให้มันแบ่งไม้ TP ก็ได้ค่ะไม้ที่1 TP 2เท่านะคะอ่ะ2เท่า3เท่า4เท่าก็ว่ากันไปนะคะหรือใครจะถือไว้1ไม้จนจบเทรนด์ดูยังไงจบเทรนด์ดูยังไงคะ ก็ต่อเมื่อเส้นสีเขียวเปลี่ยนเป็นอะไรเส้นสีแดง ในลักษณะแบบนี้คือจบเทรนด์คุณจะถือออเดอร์ตรงนี้ยาวมาจนถึงตรงนี้ได้ไหมได้นะคะ อ่ะนะคะวันถัดมานะคะมาดูต่อเราไล่กันไปทีละวันนะตอนนี้ถึงวันที่13แล้วนะคะเราไล่กันมาทีละวันทีละวันเนาะ อ่ะ13ก็เหมือนเดิมนะ3เขียว3แดงเห็นไหมคะเนี่ย3เขียว3แดงนะคะก็เข้าออเดอร์ได้ปกตินะคะ นะคะ เวลาเราขยับเนี่ยอันนี้มันไม่ได้ล็อกนะมันจะขยับตามนะคะก็3เขียว3แดงเหมือนเดิมนะคะอันนี้ผิดผิดก็คือผิดนะคะถ้าผิด1ถูก1อ่ะคุณต้องชั่งใจว่าคุณออกออเดอร์ไหมถ้าคุณออกออเดอร์ก็ออกได้เพราะว่าวันหนึ่งเราผิดได้ไม่เกิน2ครั้งนะคะ ผิด2ถูก1นะคะไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราผิดติดต่อกัน2ครั้งให้หยุดทันทีนะถ้าผิดติดต่อกัน2ครั้งให้หยุดเทรดทันทีนะคะ อันนี้ก็ปกติเข้าออเดอร์ได้นะคะตัวนี้ก็ RR 1:2 เห็นไหมคะ เราเข้าออเดอร์ที่แท่งนี้ได้ไหมได้นะคะเห็นไหมตรงนี้เราเข้าออเดอร์ได้เลยนะคะแต่นะคะท่านดูดีๆนะท่านเข้าออเดอร์ตรงนี้นะคะ SL ของท่านจะประมาณ10เหรียญลึกไปนะคะดังนั้นให้เขา rebound กลับขึ้นไปก่อนแล้วก็มีแท่งเทียนสีแดงนะคะแล้วก็ออกออเดอร์ sell ได้นะคะที่แท่งนี้ นะคะ SL ที่ตรงนี้ได้เลยหรือจะ SL ที่แท่งก่อนหน้าคือแท่งนี้ได้เลยนะคะได้เลย RR 1:2 นะคะ อ่ะอันนี้ก็สังเกตเอานะคะก็คือมันจะมีแบบนี้ไม่บ่อยก็คือมีการลงมาและ rebound กลับเนี่ยไม่บ่อย คือเราดูจุด SL เป็นหลักถ้า SL 1,000 จุดคุณรับได้คุณเข้าได้เลยแต่ถ้า SL เนี่ย1,000 จุดแล้วคุณรับไม่ได้เนี่ยรอให้มัน rebound แล้วก็กด sell นะคะ อ่ะมาดูต่อทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ3เขียว3แดงเห็นไหม เนี่ย3เขียว3แดงเหมือนเดิมนะคะ เมื่อใดก็ตามที่นะคะแท่งเทียน สัมผัสเส้นสีเขียวปุ๊บเนี่ยคุณรอแท่งเทียนที่มันปิดบน เส้นสีเขียวนะราคาปิดราคาเปิดนี่เข้าใจเนาะราคาปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ราคาปิดตรงนี้ราคาเปิดอยู่ด้านล่างราคาปิดอยู่ด้านบนสำหรับแท่งเทียนสีเขียวนะคะก็ออกออเดอร์ buy ที่ตรงนี้เนาะเนี่ยนะคะ3แดง3เขียวนะคะก็ TP ไปปกติเนาะ อันนี้มันผิดเพราะว่ามันมีข่าวนะคะวันที่19ไปดูได้เลยมีข่าวถ้าแท่งแบบเนี้ยนะคะคือจริงๆแล้วเราไม่ได้ผิดวัตถุประสงค์นะคะ เราออกออเดอร์ buy ได้ตาม trade setup ของเราเลยเราออกออเดอร์ buy ที่ตรงนี้นะคะ ตาม trade setup ของเราเรา SL แท่งเทียนก่อนหน้าถูกไหมคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีข่าวอะนะคะ ก็ ไม่เทรดก็ได้นะถ้าจะเทรดก็ให้ปรับ time frame ไปเป็น time frame 5 นาทีนะคะ ถ้าเทรดนะปรับไปที่ time frame 5 นาทีแต่ถ้าไม่เทรดก็ ออเดอร์นี้ไม่ต้องออกแต่ถ้าใครจะออกก็ตามระบบผิดตามระบบนะคะเราไม่ได้ผิดวินัยนะแต่ระบบมันผิดก็คือผิดนะคะ คือมันเป็นข่าวไงนะคะ ถ้ามันไม่มีข่าวมันก็โอเคอ่ะ อ่ะมาดูต่อนะคะมาดูต่อวันที่19เนาะ19ก็3เขียว3แดงนะเมื่อใดที่มันตรงคอนเซปต์แบบเนี้ย มันจะเราจะรู้เองถ้าเราเทรดไปนานๆอะ เราจะมั่นใจเองถ้ามันแบบ เอ้ยมีแท่งเทียนปิดอย่างเงี้ยเราจะมั่นใจได้เลยนะคะก็คือมันเหมือนเรารู้น้ำหนักมือตัวเองอะนะคะ คุณต้องเทรดไปเรื่อยๆคุณจะรู้น้ำหนักมือน้ำหนักแบบเราจะรู้พฤติกรรมของเขาอะเราจะค่อนข้างมั่นใจนะคะ เนี่ยก็ยิงยาวไปเลยนะคะมันจะมาจบเทรนตรงที่ เส้นสีแดงเราก็เปลี่ยนก่อนนะคะ อ่ะนะคะถ้าใครถือยาวเนาะถ้าใครถือสั้นก็เหมือนเดิม3เขียว3แดงนะคะเห็นไหม ก็มันไม่ได้ยากนะมันง่ายแต่คนน่ะไม่เข้าใจเนาะคนไปเทรดอะไรที่มันยากๆจริงๆแล้วคอนเซปต์อะ อย่างที่ลุงบอกมีเทรนนะคะคือแนวโน้มก็คือเส้นเนี่ยคือเทรน ไม่สวนเทรน นี่แหละ แค่นี้เอง นะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นอะไรคะ เป็นแรงซื้อแรงขายนะคะข้างล่างเป็นแรงซื้อแรงขายแล้วแท่งเทียนเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าแท่งเทียนก็คือ สีเขียวคือมีแนวโน้ม buy สีแดงคือมีแนวโน้ม sell นะคะเมื่อใดก็ตามที่มันปิดอยู่บนเส้นสีเขียวเนี่ยมันมีสาระสำคัญ เท่านั้นเองนะคะแล้วก็ใช้สูตรแค่นี้เองอะนะคะคือมันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะ เราไม่ต้องเอาทฤษฎีอะไรเยอะแยะมากมายปวดหัวนะคะ ก็สามเขียวสามแดงเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันนะคะอันนี้มาถึงที่23ละนะคะเร็วมากนะคะ22วันอันนี้เห็นวันที่อยู่ด้านล่างไหม วันที่20อยู่ด้านล่างเห็นไหมคะ แต่ว่า มันอยู่เสาร์อาทิตย์ไงเราก็มาเทรดวันจันทร์23เห็นไหมปกติ RR 1:2 เห็นไหมคะ TP ก็900จุด 1,000 จุด15 นาทีนะ time frame อ่ะ ก็ตามนั้นเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะคะไม่ได้ยากเลยไม่ได้ยากเลยนะคะก็คือแท่งเทียนยืนอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยที่เราวางไว้เป็น เทรนหรือแนวรับแนวต้านนะคะสีเขียวคือแนวรับสีแดงคือแนวต้านนะคะ ก็แค่นั้นนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมถ้าเราเทรดไปนานๆเราจะรู้น้ำหนักมือนะคะอันนี้สวยมากเนาะยืนอยู่บนเส้นเขียวแบบสวยมากนะคะ ตามนั้นนะคะอันนี้ผิด ผิดก็คือผิดนะคะเนี่ยมันเพิ่งเขียวมาปุ๊บแล้วมันแดงเนี่ยผิดก็คือผิดนะคะมันมีผิดมีถูกแต่เวลามันถูกมามันก็สวยนะคะมันผิดน้อยกว่าถูกเอาง่ายๆอะนะคะมันผิดน้อยกว่าถูกเนาะผิดก็คือผิดนะคะอันนี้คือถูกเนาะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะ ถ้ามันผิดเนี่ยนะคะเรา ผิดก็คือผิดนะมันมีผิดมีถูกดังนั้นเนี่ยเราต้อง ควบคุมอารมณ์ให้ได้ถ้าผิดแล้วเสียอารมณ์นี่ไม่เอานะคะ ผิดก็ให้มันผิดไปนะคะเป็นเรื่องปกติมีผิดมีถูกนะคะ ผิดก็คือผิดคุณดูนะคะ คุณดูdatabase นะคะสถิตินะคะแล้วก็วิธีการนะคะที่เราทำกันมาเนี่ยคุณเห็นไหม ทั้งหมดที่ตัวลุงเองเนี่ยใช้ระบบมาลุงเคยผิดติดต่อกัน 5 ครั้ง แต่พอร์ตก็ยังกลับมาบวกนะคะอ่ะคุณดูนะ ทุกครั้งที่มันผิดติดต่อกัน 2 ครั้งให้เราหยุดทันที ให้เราหยุดเทรดเลยนะคะ ถ้ามันผิดติดต่อกัน 2 ครั้งให้เราหยุดเทรดเลยเห็นไหมเนี่ยผิดติดต่อกัน 2 หยุดนะคะ แล้วก็ไปเทรดวันอื่นเห็นไหม ถ้าเราแก้แค้นนะ เราจะ control อารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วสุดท้ายพอร์ตก็จะแตก แต่ถ้าเรามีวินัยอ่ะมันผิดติดต่อกัน 2 ครั้งไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ได้นะคะ ถ้ามันผิดติดต่อกัน 2 ครั้ง เราได้ 1 ครั้งก็คือ มันชดเชยผลขาดทุนได้เลย ดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ก็รักษาวินัยให้ดีเรามีเงินทุนนะคะ แล้วเราหาร 20 ก็คือเราวางแผนเอาไว้แล้วว่าเราจะใช้อยู่ 20 ครั้งในการเทรดเดือนหนึ่ง นะคะ 1 เดือน มี 20 วัน นะคะ เราแผนไว้แล้วนะคะกระสุน 20 นัดเนี่ยนะคะ ให้มันอยู่ได้ 1 เดือนอะนะคะหักเสาร์อาทิตย์นะนะคะให้มันอยู่ได้ 1 เดือนนะกระสุน 20 นัดเนี่ยนะคะ ไม่มีเทรดเดอร์ท่านใดหรอกที่ออกออเดอร์ 20 ครั้งแล้วผิดติดต่อกัน 20 ครั้งอะไม่มี ส่วนมากเนี่ยที่มันมีปัญหากันก็คือ ถูก 1 ครั้งนะคะได้100ใช่ไหมผิดทีหนึ่งก็คือปาไปครึ่งพอร์ตอะ โดนลากไม่ยอมตั้ง SL อะไรเงี้ย มันจะมีปัญหากันที่ตรงนั้น ดังนั้น เราไม่สามารถควบคุมความเสี่ยงได้ 100%สิ่งที่เราทำได้ก็คือจำกัดความเสี่ยง เราจำกัดเลย 2 ครั้งต่อวันจบไปพักผ่อนเลย แล้วก็วันพรุ่งนี้ค่อยสู้กันใหม่ ถ้าเรามี100นะคะ หมายถึงว่าถ้าเรามีกระสุนอยู่ 20 นัดนะเรามีเงินอยู่ในมือ 20 นัดเนี่ย เราผิดไป 2 เรายังเหลืออีก 18 ได้แก้ไขนะ แต่ถ้าคุณไม่หยุดเนี่ยนะคะ พอร์ตจะแตกนะคะ ดังนั้น นะคะทำตาม Trade Setup นะคะ ก็ 1 การบริหารเงินทุน 2 การบริหารความเสี่ยง 3 Technical Trade นะคะ ก็มีแค่นี้แหละนะคะ อ่ะนะคะ ถ้าคุณทำได้เนี่ย คุณก็จะอยู่ในตลาดได้ มีกำไร สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกตินะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีวินัยเนี่ย ชีวิตก็จะทำไม เดี๋ยวขาดทุน เดี๋ยวกำไร เดี๋ยวพอร์ตแตกวน loop อยู่นั่นนะคะ อ่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ